ไม่ใช่หรอก แต่มันก็เป็นทุกคนแหละ อดสร้างไม่ได้ รู้เรื่อยๆรู้สบายๆดี นะรู้สึกอย่างนั้นแหละ พอจำได้ไหมจุดที่หลวงพ่อบอกโอเคดี ไม่ต้องนึกถ้านึกแล้วไม่มี เพราะตัวนั้นเป็นอดีตมันจบไปแล้ว นึกถึงมันนึกไม่ออกแล้ว อยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆ ไม่ไปบังคับตัวเองให้เคร่งเครียดนะรู้สึกไป คิดมากรู้สึกไหม รู้สึกเอาไม่คิดเอา นะ ใช้ได้นะเบอร์สี่ เบอร์ห้า
เบอร์5สวดมนต์ก่อนนอนเช้านั่งบริกรรมเมตตาคุณังแล้วรู้ใจตัวเองทุกวัน
อืม
20-30 นาที
อืม
คิดว่าเป็นโทสะจริต เวลาขับรถไปทำงานฟังซีดีหลวงพ่อไปด้วย ปัจจุบันทุกเบาและสั้นลงแต่รู้สึกไม่ค่อยพัฒนา กลางวันหลงยาว
อืม
อยากทราบว่าใช้การบริกรรมเป็นเครื่องอยู่ถูกต้องหรือไม่ครับ
การบริกรรมมันเป็นอารมณ์บัญญัตินะ บริกรรมไปแล้วมันได้สมาธิ แต่เราปรับนิดนึงบริกรรมแล้วรู้ทันจิตตัวเองไว้ ตัวจิตเป็นอารมณ์ปรมัตถ์แล้วมันจะก้าวหน้าได้ เราไม่ได้บริกรรมเพื่อให้จิตสงบให้จิตมีเรี่ยวมีแรงแค่นั้นนะ ถ้าบริกรรมแล้วคอยรู้ทันจิตไหมเนี่ยเราจะก้าวหน้าเร็วกว่านี้อีก เช่นเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตา บริกรรมไปจิตมีความสุขเบอร์ห้ารู้สึกไหมจิตมันมีความสุขเยอะ นะ เวลาที่เจริญเมตตาเนี่ยจิตมันจะเป็นอย่างนี้มีความสุข พอจิตมีความสุขอย่างนี้ต่อไปมารจะผจญละ คนจะมาชอบเรา งั้นตัวนั้นอันตรายเหมือนกันนะ เวลาเจริญเมตตามากๆต้องระวัง อย่าให้มันพลิกเป็นราคะได้ นะ งั้นเวลาเจริญเมตตานะ รู้สึกไหมมันสว่างมันผ่องใสมันนุ่มนวลเบิกบาน ใครเข้าใกล้เขาก็มีความสุขนะ เดี๋ยวเขามาหลงรักเราเข้า ถ้าศีลเราไม่ดีเราเสียเลยเราเลยเสีย งั้นให้มันเกิดเมตตาจริงๆนะอย่าให้มันพลิกเป็นราคะได้ เห็นคนอื่นนะอย่างเราเห็นผู้หญิงอื่นมาหาเราเนี่ยเกิดมาชอบเรานะ มีความรู้สึกเมตตาให้รู้สึกเหมือนเขาเป็นพี่เป็นน้องเราอะไรเงี้ย ไม่ได้คิด ในทางราคะ หรือมีผู้ชายมาชอบเราก็เหมือนกันเป็นพี่ชายเป็นน้องชายเราอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเจริญเมตตาเนี่ยก็ต้องระวัง ตัวราคะไว้ให้ดี นะเจริญเมตตาได้ดีนะสว่างไสวนุ่มนวลมีความสุข ตัวเนี้ยมันล่อแมงเม่า เบอร์6ทำได้ดีไปทำอีกนะเบอร์5
เบอร์ 6 กำหนดดูลมหายใจเข้าออกที่ช่องจมูกหรือปลายจมูกจะรู้สึกแน่นหน่วงภายใน
อืม
ทำให้ไม่รู้สึกถึงลมได้
อืม
จึงผ่อนคลายหน้าท้องให้พองยุบตามธรรมชาติ
อืม
แต่ไม่นานท้องก็จะเกร็งอีกจึงมากำหนดความรู้สึกตัวเท่านั้นจิตก็ซัดส่ายมากภาวนายากอยากทราบว่าที่ทำอยู่ถูกไหมครับ
มันยังเพ่งอยู่นะมันเน้นอยู่ที่การเพ่ง จงใจดูมากเกินไป ต่อไปนี้นะร่างกายเคลื่อนไหวคอยรู้นะ ร่างกายขยับเขยื้อนอะไรเนี่ยคอยรู้ไว้ ร่างกายทำงานกวาดบ้านถูบ้าน ล้างรถอะไรเงี้ยร่างกายทำอะไรนะคอยรู้สึกร่างกายทำงานไปเรื่อยๆนะ มันจะได้ไม่เกร็งเพ่งเอาไว้อย่างนั้นเพ่งงั้นเหนื่อย เคร่งเครียด ให้รู้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้ไปตามธรรมชาติธรรมดา ต่อไปใจมันไม่เพ่งแล้วพอจิตใจมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอะไรมันจะเห็นเองแหละ อย่างนี้มันจงใจแรงไป รู้สึกไหมร่างกายมันนั่งอยู่ ต้องทำจิตให้แข็งๆไหมถึงจะรู้